กลับมาอยู่ด้วยกันต่อครับในช่วงสุดท้ายของรายการ Singha Sport นะครับช่วงนี้ยังคงอยู่คุณณัฐฐานันท์ จันทร์กระจ่างหรือว่าคุณอุ้มนั่นเองครับเราจะมาถามคุณอุ้มดูนะครับว่าเทคนิคนะฮะหรือว่าวิธีการฝึกซ้อมคุณอุ้มนะครับในฐานะที่เป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับคุณอุ้มลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าอย่างโปรแกรมการฝึกโดยปกติเลยทุกวันที่ต้องทำเนี่ยมีการฝึกซ้อมวันไหนช่วงไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับการฝึกซ้อมเนี่ยจริงๆแล้วโค้ชจะแบ่งเป็น สาม ช่วงค่ะ
ครับผม
ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่เก็บระยะอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็เป็นช่วงคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ก่อนแข่งขันก็จะเบาคอร์ดลงเพื่อเตรียมพร้อมการแข่งขัน
อืม
ช่วงที่เป็นคุณภาพนี่ก็ อ่า ช่วงที่เป็นระยะเนี่ยก็จะว่ายระยะยาวๆ อย่างมากก็มื้อหนึ่งก็จะว่ายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน
ก็คือ
เมตร
กิโลอะใช่ไหมครับเจ็ดกิโลแปดกิโล
ใช่ค่ะประมาณ เจ็ดกิโลแปด กิโล ใช่ค่ะก็จะว่ายเยอะมาก
ครับผม
เพราะว่าคือเหมือนว่าเป็นการฟื้นแรงก่อน เพราะว่าเวลาไปแข่งขันกลับมาเนี่ยค่ะ
ครับ
แรงมันจะหายไปคือเพราะว่าเราใส่โหมดเต็มที่
ครับ
แรงแล้วก็กลับมาค่อยๆเพิ่มแรง
อืม
เพิ่มแรง เพื่อที่จะช่วงต่อมา section เป็นคุณภาพเนี่ยค่ะ
ครับผม
จะต้องใส่แรงเต็มที่ แล้วก็อัดเต็มที่เพื่อเป็นการ
ครับ
test เวลาก่อนการแข่งขันจริง
อืม อือหือ
ค่ะ แล้วเวลาซ้อมเนี่ยก็คืออาทิตย์หนึ่ง อ่า จะซ้อม หก วัน
ครับ
จะมีวันหยุด หนึ่ง วัน
อืม
แล้วก็ซ้อมเช้าเย็น
เช้าเย็น
ทุกวันค่ะ แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยจะอยู่ในช่วงก่อนไปโรงเรียนนักกีฬาทุกคนจะมาซ้อมช่วงประมาณ
ครับ
หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงเช้า
อืม
พอเสร็จแล้วเนี่ยน้องๆอาจจะไป
เรียนหนังสือ
เอ่อ โรงเรียนหนังสือกัน
ครับ
ส่วนอุ้มเนี่ยค่ะ ก็คือช่วงนี้ก็เรียนป.โทอยู่ก็จะไม่ค่อยมีเรียนช่วงกลางวันมาก
อ่า
ก็จะเป็นการ weight training สำหรับการฝึกซ้อมตอนเช้า
ครับ
แล้ว weight training ต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้
อืม ว่ายน้ำนี่ก็ต้องมี weight training ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราว่ายน้ำอย่างเดียวมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นคือเราต้องการกล้ามเนื้อที่เข้ามาช่วยเสริมพลังงานของเรา
ครับผม ครับ
เพราะว่าเวลาเราว่ายน้ำเนี่ย
อืม
เราใช้แค่แขนกับขาเพื่อพาน้ำหนัก น้ำหนักตัวของเราทั้งหมดไปข้างหน้า
ครับผม
น้ำหนักตัวเรา ห้าสิบ กิโล แต่แขนเรามีแค่สองข้าง
เออ
เราต้องเอาน้ำหนักแขนสองข้างเนี่ยเพื่อดึงน้ำหนักตัวทั้งหมดของเราไป
ครับผม
มันก็คือต้องมีการ weight training ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วย
อืมก็จะไปเน้นที่แขน
ก็จะมีแขน จริงๆแล้วว่ายน้ำต้องเน้นทุกส่วนค่ะ เพราะว่า
อืมครับผม
เวลาเราว่ายน้ำทุกคนจะรู้ดีว่าใช้ร่างกายทั้งหมด
อืม
หน้าท้องก็ต้องแข็งแรง เพราะว่าเวลาต้องคุมร่างกายให้ลอยอยู่เหนือผิวน้ำขาก็ต้องเป็นช่วยตัวช่วยเสริม
ครับผม
แต่ว่าที่มากที่สุดก็คงจะเป็นช่วงแขนหัวไหล่
อืม ครับผม
ค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตถามเรื่องเทคนิคครับคุณนุ่มครับหลักๆในการว่ายน้ำเนี่ยนอกจากการว่ายที่โค้ชสอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะคุณภาพเทคนิคไม่ว่าจะเป็นการออกตัวการกลับตัวจริงๆมันมีอะไรสำคัญสำคัญบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ พวกนี้จะมีเทคนิคทุกอย่างสำคัญหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจับน้ำดึงน้ำเตะขา
ครับผม อืม
การ คุมร่างกายให้ตัวเองให้ตรงตลอดเวลา หรือว่าการออกตัวกลับตัว คือจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆซึ่งค่อนข้างเยอะค่ะ
อ๋อเป็น detail ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ามือที่เราว่ายน้ำไปอะไรเงี้ย
ฝ่ามือการดึงน้ำเริ่มต้น ช่วงดึงมาผลัก ยกแขนขึ้น วางแขนไหล่เป็นยังไง ดูทุกอย่างค่ะ แล้วโค้ชก็จะคอย
เออ
ค่อยๆบอกเรา แล้วเราก็ต้องพยายามปรับ
อืม
ปรับ ปรับ แล้วคือ stroke พวกเนี้ยค่ะ จะมามีเทคนิคใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาก็จะปรับเพื่อให้ความเร็วมันเกิดขึ้น
อืม ครับผม
มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็ต้องตามตรงนี้ให้ทันด้วย
ครับ
ก็จะต้องฝึกมากขึ้นมากขึ้น
อืม ครับตอนนี้ฮะบอสกับคุณอุ้มนะฮะก็เข้ามาอยู่ในบริเวณห้องที่เป็นฟิตเนส
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่นักกีฬาว่ายน้ำเองก็ต้องใช้ห้องลักษณะพวกนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเราต้องเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับตัวเอง
ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะแต่ว่ารุ่นเล็กๆอาจจะยังไม่ใช่แต่ว่าขึ้นมาถึงระดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราต้องใช้กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วพลังงานค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเวลาเราไปสู้กับต่างประเทศเนี่ยค่ะ
ครับ
สรีระอาจจะไม่เท่าเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มแรงเพื่อให้ตัวเองสู้กับเขาได้
มีผลไหมครับสรีระของคนเราเนี่ยครับ
ค่ะ จริงๆแล้วมีผลค่ะ เพราะว่าบางทีคนบางคนสูงไม่เท่ากัน
ครับ
ถ้าเขาสูงกว่าเขาก็อาจจะมีแรงมากกว่า
อืมก็คือตัวใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
เราสรีระ ใช่ค่ะเขาก็จะตัวใหญ่กว่า เขาก็จะพยายาม
อืม
เขาก็จะมีเหมือนว่ามือใหญ่กว่าก็มีจับน้ำได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงไหมครับคุณนุ่มครับเขาบอกว่ามีคนไปเย็บมือให้ติดกันแล้วก็ไปแข่งว่ายน้ำอย่างเงี้ยครับ
ทำไม่ได้ค่ะ
เอาไป
เขาไม่ให้ค่ะผิดกติกาค่ะ
ผิดกติกาใช่ไหมครับแสดงว่ามีคนเคยทำ
อืม ยังไม่เคยเห็นคนเคยทำนะคะ
มี
อาจจะเป็นแบบว่าทั่วไปเขาอาจเขาอาจจะคิดกันว่าเออถ้าเอาเย็บมือติดกันเนี่ยมันน่าจะดีใช่ค่ะ
เออมันจะได้น้ำมันจะได้ไม่ผ่านตามช่องพวกนี้
แต่ไม่ได้คือในตัวเนี่ยห้ามมีอะไรติดตัวห้ามแปะ อย่าง
อืม
จะเป็นอาการบาดเจ็บมีเอ่อสแตปแปะก็ไม่ได้
ไม่ได้
นอกจากว่าหมอสั่งจริงๆว่าจำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยค่ะไม่งั้นก็ไม่ได้เลย
อ๋อบางคนอย่างเช่นมาแปะกล้ามเนื้อที่หลัง
ใช่ค่ะ
ว่ายน้ำนี่มีบาดเจ็บหลังด้วยเหรอครับ
มีค่ะ เพราะว่า
เกิดขึ้นจากอะไรครับ
คือจริงๆเราก็ต้องใช้หลังเยอะค่ะ เพราะว่าบางทีเราต้องเกร็งลำตัว แล้วก็ผีเสื้อกรรเชียงเนี่ยค่ะ ก็ต้องโยกเยอะเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าเป็นอาการซ้ำ
อืม ครับ
ซึ่งทำอย่างนี้มาบางคนสิบปีสิบเอ็ดปี
อ๋อ
มันก็ต้องมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น
บาดเจ็บบ้าง
ใช่ค่ะ
อืมนั่นก็คือบางคนที่เขาบาดเจ็บคือเพราะว่าดูเหมือนกีฬาว่ายน้ำมันน่าจะเป็นกีฬาที่แบบ
ใช่
ปลอดภัยกับตัวเองที่สุดแล้วไม่ได้มีส่วนไหนกระแทกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเนี่ยค่ะ ก็คงจะเป็นเรื่องของสุขภาพแข็งแรงแน่นอนแต่ถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยค่ะ
ครับผม
ต้องใช้พลังงานเยอะ
อืม
แล้วต้องใช้ความแรงซึ่งค่อนข้างแรงมาก แล้วก็
อืม
ทำอย่างเงี้ยซ้ำซ้ำซ้ำอย่างของอุ้มเนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะมีเรื่องหัวไหล่กับหลัง
เจ็บไหล่อะ
ที่บาดเจ็บใช่ค่ะ ก็คือเป็นเรื้อรังประมาณสิบปีได้แล้วค่ะ
โอ้โห
ใช่ แต่ว่าเราก็ต้องทนนะคะ เพราะทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าทำกายภาพเพื่อคงสภาพไม่ให้มันเจ็บมากกว่าเดิม
อืม อ่าทำอัลตราซาวด์ทำอะไรก็ว่ากันไปแล้วขนาดนี้ใช่ไหมครับอืมครับทีนี้คุณนุ่มครับถามเรื่องของชุดว่ายน้ำนิดนึงครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เมื่อก่อนเคยเห็นว่ามีอยู่ช่วงนี้เขาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแบบเป็นหนังคล้ายๆฉลามแบบทำให้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนั้นมีผลไหมครับ
ก็มีผลค่ะ จริงๆแล้วมันมีผลค่อนข้างสูง ก็คือประสิทธิภาพมันดีขึ้นทำให้ตัวลู่น้ำมากขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกอย่างช่วยเรื่องสภาพจิตใจ
อืม อืม
ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจว่าชุดนี้ฉันต้องชนะแน่นอน
อืม คุณนุ่มเคยใช้ชุดอย่างนั้นไหมครับ
เคยค่ะ เคยใช้เพราะว่าก็มีสปอนเซอร์เป็นของตัวเองแล้วเขาก็เอามาให้เราใส่
ครับ
ก็คือชุดเนี่ยที่เขาบอกว่าล่าสุดก็คือจำลอง ตัวเนื้อผ้าออกมาจากชุดอวกาศ
อืม
ก็คือ
ครับผมโหยยิ่งใหญ่มาก
ไม่ต้องเปียกน้ำกันเลยอะค่ะไม่ต้องเปียกน้ำกันแล้วทีนี้คือตัวเนี่ยแห้งไปเลยขึ้นมาก็คือน้ำไหลผ่านตัวไปเลย
ครับผม อืม เออ โอ้
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ทางสหพันธ์ว่ายน้ำนานาชาติเขาก็บอกว่ามันเหมือนเป็นการโกงมากเกินไป
อืมใช้เทคโนโลยีมากเกินไป
เพราะว่า ใช่ค่ะเราก็คือไม่ได้ใช้ความสามารถเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าให้จากขายาวให้เหลือแค่เหนือเข่า
อืมก็จะเป็นแบบ
เป็นแค่ใช่ค่ะขาสั้นแล้วก็
ชุดอย่างนี้
ชุดทั้งตัวน้ำต้องไหลผ่านได้
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเอาน้ำราดเนี่ยค่ะน้ำต้องซึมออกทะลุหน้าหลังได้
อืม
ค่ะ
มันมีผลด้วยเหรอครับ
มีผลค่ะเพราะว่าคือถ้าเราใส่ชุดแล้วน้ำไม่ไหลผ่านเข้าตัวเนี่ยมันก็คือจะลู่น้ำทำให้ตัวเรายิ่งลอย
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็เหมือนเป็นการโกงอยู่ดี
อืม นะฮะ
ก็ เขาก็ลดลงมาเพราะฉะนั้นก็คือเห็นได้ชัดเปรียบเทียบกันเลยว่าโอลิมปิกครั้งที่แล้วสถิติโลกสถิติโอลิมปิกทำลายเกือบทุกรายการแต่ปีนี้ทำลายได้แค่ประมาณแปดเก้ารายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมก็แสดงว่ามีผลจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างคุณอุ้มตอนที่ใส่ชุดแบบที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเทคโนโลยีตอนนั้นเนี่ยคือเวลามันดีขึ้นจริงไหมครับ
ค่ะ ก็ดีขึ้นจริงๆค่ะเราก็คือเราว่ายสบายขึ้น
อืม อืม
ว่ายแข่งขันได้ง่ายขึ้น
ครับ
ค่ะเพราะนั้นก็คือพอเรากลับมาใช้เทคโนโลยีที่เขาก็พยายามทำให้มันดีขึ้นนะคะแต่ว่าก็อาจจะไม่ถึงกับแบบว่า
อืม ครับ
perfect มากขนาดนั้นเราก็ต้องซ้อมมากขึ้นพยายาม
อืม อืม
ผลักดันตัวเองให้มากขึ้น
อืมครับผมโหเรียกได้ว่าวันนี้ฮะเราได้ความรู้จากคุณอุ้มมากๆเลยนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ดีๆที่แบบมาแชร์ให้กับน้องๆอีกหลายๆคนที่แบบเอ๊ะอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติอยากจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกนี่ต้องทำยังไงนะครับก็ขอบคุณคุณอุ้มมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณอุ้มครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะให้คุณอุ้มลองพูดถึงว่าจริงๆ สิ่งที่ในฐานะที่คุณอุ้มเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับแล้วก็น่าจะโหคลุกคลีกับกีฬาตรงนี้มาทั้งหมดสิบแปดปีแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีสิ่งไหนไหมครับที่จริงๆในฐานะที่เราเป็นนักกีฬาเนี่ยเราจะต้องการอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่เราจะมีศักยภาพไปเทียบเท่ากับในประเทศอื่นๆได้นะครับ
ก็ส่วนตรงนี้ก็คือควรจะเป็นเรื่องการสนับสนุน
ครับผม
จากทางสมาคมรัฐบาลก็แล้วแต่อยากให้ เขาสนับสนุนเราจริงจังนักกีฬาทุกประเภทต้องการแรงสนับสนุนพอสมควรเพราะว่าเราฝึกซ้อมนักกีฬาทุกคนเต็มที่โค้ชเต็มที่ผู้ปกครองเต็มที่
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ถ้าไม่มีการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ
หรือเรื่องงบประมาณที่จะเข้ามาทำให้นักกีฬาเนี่ย ช่วยนักกีฬาพัฒนาตัวเองได้
ครับ
อย่างเช่นต้องมีอาหารเสริมหรือการนำโค้ชเข้ามาเพื่อเพิ่มเทคนิคให้กับตัวเองเพื่อสู้กับต่างชาติได้เนี่ย
อืม อืม
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าการที่นักกีฬาขาดสิ่งพวกนี้ไปเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราสภาพจิตใจเราก็แย่ลงด้วยถ้าเหมือนกับว่าเราซ้อมเดิมๆเดิมๆเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ก็จะอยู่ได้เท่าเดิม
อ่ามันก็ไม่พัฒนามากขึ้น
ถ้าอนาคตใช่ค่ะถ้าอนาคตเขาข้างหน้าสนับสนุนมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ทำให้วงการกีฬาดีขึ้นด้วยเพราะว่าปัจจุบันเห็นนักกีฬาไทยมีฝีมือแล้วแต่ฝีมือด้วยที่ว่าเราทำกันด้วยตัวเอง
ครับ อืม
แค่นี้ก็ถือว่านักกีฬาไทยเก่งมากๆแล้วถ้าได้
ครับผม
เอ่อผู้เชี่ยวชาญจริงๆมาดูแลจริงๆอุ้มคิดว่านักกีฬาไทยก็คงสู้ทางอเมริกาออสเตรเลียอย่างนี้ได้แน่นอน
อืมนะครับ
ค่ะ
ก็นะฮะอย่างที่คุณอุ้มบอกนักกีฬาไทยไม่ธรรมดาไปแข่งโอลิมปิกนี่โค้ชไม่ต้องไป
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ไปเองยังไปได้เลยนะครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณอุ้มมากๆเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะค่ะ
นะครับส่วนวันนี้ครับรายการของเราสิงห์สปอร์ตเวลาหมดลงแล้วนะครับก็กลับมาเจอกับเราได้ใหม่ในครั้งหน้าครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะครับขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับวันนี้บอสคุณอุ้มคงจะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณนะคุณอุ้มครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สนับสนุนโดย สิงห์
Okay, now ladies, if you know you bad, don't need no man, got your own bands, put up your hand. You a top knot, let me holler. Bend it over, touch your toe, whip it out, show them you bank roll. Slang it out, hit the bro, we poke it out.